ครับก็สวัสดีครับ
ดีก่อนเนาะ สวัสดีครับ
อยู่กับพี่ฤชานะครับ จริง ๆ ตอนแรกเราจะคุยกันภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่า ได้ยินเสียงกระแสตอบรับกลับมาว่าพี่ฤชาเขาเหมือนเป็นคนญี่ปุ่นนะแต่พอไปถามแล้วเอาไม่ใช่เป็นคนไทยนะเราก็เลยคุยกันภาษาไทยดีกว่านะครับ
ให้
ให้ใช่ไหมฮะโอเค
ให้
อ่ะตอนนี้พี่ฤชานะครับจากคลิป ที่แล้วนะครับ ก็ทำเป็นชิ้นงานของโต๊ะเลโก้ใช่ไหมที่ทำให้ลูกเอาไว้เล่นของเล่นต่อๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามางานสร้างสรรค์ชิ้นนี้ของพี่ฤชาก็จะเป็นคล้ายๆกันนะเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คืออ่ะไหนลอง
ครับ ใช่ครับ
แนะนำหน่อยครับ
ก็รอบนี้มาเรียนรอบที่สองแล้วนะครับจากรอบที่แล้วก็ทำโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆน่ารักน่ารักสำหรับเด็กรอบนี้ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนแนวดูบ้างครับ
ครับ เปลี่ยนแนว
ก็พยายามหาเศษไม้เก่า
โอเค
เก่าเก็บที่เหลือจากบ้านเอามาประยุกต์ใช้
อ๋อ ครับ
ให้เข้ากับผลงานนะฮะ
แนะนำไปเป็นชิ้นเลยพี่อ่ะตัวแรกนี้ที่เป็นอันนี้เขาเรียกว่าพนังเนาะจริงๆแล้วไม้ชิ้นนี้มาจากไหน
ไม้ชิ้นนี้ผมเอามาจากวงกบเก่าครับ
อ๋อวงกบเก่า
ผมรื้อมาจากที่บ้านเนื่องจากไม่ได้ใช้ละก็เลยอยากเอามาทำให้เกิดประโยชน์
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือที่มาของตัวพนังชิ้นนี้นะฮะแล้วก็จะ
อ่า ครับ วงกบเก่าครับ
แล้วก็จะทำ feel ให้มันดูเป็นแบบ อะไรนะโชว์เดือยการเข้าอะไรงี้นะครับให้มันมีการสลักเพิ่มเติมแบบไม่ให้มันเป็นการเข้าเดือยแบบเรียบๆนะฮะจริงๆก็
ใช่ ครับ
โดยรวมทั้งหมดนะครับของพี่ลิชาก็จะเป็นงานแบบ ออกแนวญี่ปุ่นนะเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มีอะไรอีกฮะลูกเล่นในการ ใส่ไม้กลม
ก็เอาหาไม้เก่ามาเหมือนกันครับแล้วก็
อีก
หาเดือยหาอะไรมาปัก ให้มันมีลูกเล่นให้มันมีสีสันหน่อย
โอเค
เอาไว้
นะครับ
ห้อยของอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็ไอ้ที่เห็นเป็นรอยดำๆช้ำๆทั่วงานนี่คือยังไงฮะเกิดอะไรขึ้น
ครับ มันเป็นคอนเซปต์ครับผมอยากจะให้
อ๋อ
ชิ้นงานนี้ดูขลังดูเก่า
ดูขลังดูเก่าไปด้วยนะครับก็เลยใช้
อ่า ก็เลยเอา ไฟมาเผา
เอาไฟมาเผานะครับ
ใช่
เมื่อเช้าขึ้นมาก็ตกใจอยู่เห็นแกเอากระป๋องไฟมาเผาเล่นนะครับนึกว่าจะเผาโรงเรียนด้วยนะฮะ
ไม่ไม่
เผาแต่แค่ชิ้นงานนะครับตกใจอยู่
ครับ จะมีกลิ่นข้าวหลาม
โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาลง detail ในการถ่ายงานอีกทีหนึ่งแล้วก็ อ่ะโอเคพี่ชาก็ ถือว่าพอใจเนาะกับชิ้นงานที่ได้ไปวันนี้
พอใจครับผม แล้วก็เจ็บหลังเจ็บเอวด้วยครับ
โอเคนะครับ
ครับต้องไปฝึกกายภาพดีๆนะทำงานไม้ก็หนัก
<laughs> ก็นะก็ไม่รู้จะว่าไงนะเจ็บไม่เจ็บไม่รู้อะแล้วแต่คนที่จะต้อง
<laughs>
โอเคแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งชิ้นงานครับของพี่ลิชาในรุ่นที่ลงเรียนไปแล้วครั้งที่2
ครับ
นะครับก็หวังว่าจะได้ลงเรียนอีกนะครับไม่รู้ว่าชิ้นงานพี่ชาจะเป็นยังไงต่อในชิ้นหน้านะครับแล้ว คอร์สหน้าคิดว่าจะได้ลงเรียนอีกไหมฮะ
คิดว่าจะลงครับผม
โอเค
ครับมาเจอกันเยอะๆครับ
เดี๋ยว ก็หวังว่า
บรรยากาศเรียนก็สนุกสนานครับคุณครูก็ดูแลดีเหมือนเดิมครับผม
พี่บอกว่าไม่ดีก็ได้นะคนจะได้ไม่ต้องมาเรียนเยอะอย่างเงี้ยผมปวดหัว
ไม่ได้ไม่ได้ครับเรา ออกกล้องก็ต้องบอกดีๆไว้ก่อน
เอาต้องดีไว้ก่อนใช่ไหม
<laughs> ต้องดีไว้ก่อน
พอมาสมัครปุ๊บดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีอย่างนี้เนาะโอเคครับยังไงก็ขอบคุณพี่ลิชามากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กัน ครับผม ครับผม ดีปีใหม่ครับ
We talk for hours and hours about sweet and sour and how your family is doing okay.
ยกนิ้วโป้งเยี่ยมเลยใช่ไหม
Leaving, get in a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play.
นี่ ครับ
And I'm singing like, do you know I want your love?
ร้อย
Your love wasn't made for somebody like me. Come on now, follow my lead.
ผมถ่ายไปแล้วมัน
I may be crazy, don't mind me.
เงาผมอะ เลยไม่อยากเข้าไป
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
เท่นะครับเนี่ย
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room.